สวัสดีครับทุกคนวันนี้กลับมาพบกันใน E P ใหม่อีกแล้วนะครับ Welcome everyone to my channel again, and today um, we are going to talk about research นะ which is easy, and research is in all your daily life activities นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของวิจัยไม่ใช่เรื่องยากอะไรเลยนะครับ จริงๆ หลายคนกลัววิจัยมากแล้ว การทำวิจัยเป็นเรื่องง่ายๆนะฮะวันนี้จะมาพูดอธิบายให้ฟังแบบง่ายๆเลยนะครับ ว่าการวิจัยเนี่ยจริงๆแล้วอยู่ในชีวิตของเราทุกๆคนเลยนะครับ So let's think about um, the first thing in in your daily life นะฮะปกติคนเราเนี่ยนะครับ จริงๆ กระบวนการวิจัยเนี่ยมันก็เป็นกระบวนการแสวงหา ค้นหาความรู้ความจริงคำตอบอะไรสักอย่างหนึ่ง เมื่อเวลาที่เรามีปัญหาใช่ไหมครับ ลองคิดง่ายๆนะครับว่าเวลาที่เรามีปัญหานะครับ um, when we have a problems, right, so you need to find some solution, you need to find the answer นะ to be um, solve that kind of problem that you have นะครับ เวลาที่เรามีปัญหาอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งเนี่ยเราแน่นอนฮะเราก็คิดที่จะหาหนทางวิธีการที่จะแก้ไขปัญหาไม่ว่าปัญหาอะไรก็ตาม ถ้าคนเราไม่มีปัญหา ก็จะไม่เกิดการขวนขวายที่จะแก้ไขปัญหานั้นใช่หรือไม่ครับ ขั้นตอนตรงนี้นะครับ เรายกตัวอย่างเอาให้เห็นภาพเลยนะครับ เอาเป็นตัวอย่างว่าแฟนมีกิ๊กครับ โอ้โหแฟนเรามีกิ๊กหรือเปล่าเนี่ยนะฮะเออแฟนเราเป็นน้อยใจไปมีเมียน้องเมียน้อยอะไรหรือเปล่า เอาเป็นกิ๊กก็พอนะฮะแฟนเรามีกิ๊กหรือเปล่านะ For example, if you have a problem like, oh, maybe you are uh, suspect that maybe your boyfriend or girlfriend, they may have another boyfriend or girlfriend, something like that. um, this is your problem, right? อันเนี้ยพอเรามีปัญหาขึ้นมาปุ๊บนะฮะเราก็อยากจะอยากรู้อยากจะแสวงหาความรู้ความจริงแล้วครับว่าเฮ้ยไอ้ปัญหาเนี่ยมันจริงหรือเปล่า แฟนเรามีกิ๊กจริง ๆ หรือเปล่านะฮะ step ต่อมานะครับ ถ้าเราไม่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 มีหลักฐานไปมัดเขาอย่างแน่นอนเนี่ยเราก็ไม่มีทางที่จะไปจับผิดเขาได้ใช่ไหมฮะเขาก็จะพูดว่าวิเธอคิดไปเองหรือเปล่า มโนไปเองหรือเปล่านะฮะ So you need to find some evidence นะ to prove that he really have another girlfriend, for example. So in order um, to find some evidence, you need to collect data or something or whatever นะฮะแต่ถ้าปราศจากหลักฐานต่างๆ แล้วเนี่ยมันจะเป็นเพียงแค่ความรู้สึกของเราเองฮะ Without any evidence or something, it is just an opinions, right? So you may claim that, oh, you have another girlfriend, right? Why don't you call me? Um, something like that. They're gonna ask, do you have any evidence, uh, something to prove that I have another girlfriend, for example? Without this kind of evidence, it is just your opinion, your perceptions ใช่ไหมครับ ฉะนั้นเนี่ยพอเวลาที่เรามีปัญหานะครับ เราอยากจะแก้ไขปัญหานะครับ เราอยากจะแสวงหาความรู้ความจริง เราต้องหาหลักฐานมาให้ได้ครับ ถ้าเราไม่มีหลักฐานนะฮะ มันจะเป็นเพียงแค่ความคิดเห็นฮะ มันก็จะมีคำว่า fact นะครับ fact ก็คือความจริงนะครับ fact ความจริงนะครับ แต่ถ้าไม่มีหลักฐานมาสนับสนุนเพียงพอเนี่ย มันจะเป็นเพียงแค่ opinion opinion ก็คือเป็นแค่ความคิดเห็นฮะ เธอละเมอเพ้อพบเองหรือเปล่า ทุกวันนี้ฉันไม่มีใครนะฮะ พอเราเกิดปัญหา step ที่หนึ่งนะฮะ first you have to um, the first step of doing a research นะ For example, you have a problem, right? This kind of problem. So you already uh, have um, the problem identifications. It's mean that, okay, you have a problem. The second state is you uh, we are moving to the hypothesis setting. Hypothesis setting ตรงนี้เนี่ยพอเราเป็นมีปัญหาปุ๊บนะครับ เราก็จะเริ่มไปตั้งสมมติฐานแล้วว่าเออสงสัยต้องมีกิ๊กแน่ๆ ต้องมีกิ๊กแน่ๆนะอย่างนั้นอย่างนี้นะเราก็เริ่มตั้งสมมติฐานนะฮะจากนั้นเราก็เริ่มไปเก็บรวบรวมข้อมูลครับ And then after hypothesis setting, we move to data collection นะครับวิธีการเก็บรวบรวมข้อมูลว่าแฟนเราจะมีกิ๊กจริงหรือเปล่านะก็มีหลายวิธีนะฮะ There are many techniques and way to collect data to ensure that whether your boyfriends have another girlfriend or not. Maybe uh, maybe you check from uh, his Facebook, right? From the uh, from his chatting, from the messengers uh, check the history of uh, chatting uh, with the other people uh, uh, checking from messages, text from his mobile phone, from Line or other applications, right? uh, on from the other social medias, for example. เราก็จะมีการเก็บข้อมูลใช่ไหมครับ จากแหล่งต่างๆนะว่าเฮ้ยไปแชทคุยอะไรกับใครที่ไหนหรือเปล่าทางลงทางไลน์อะไร มีคุยหรือเปล่านะฮะไปดูทางสื่อโซเชียลมีเดียอื่นๆ ว่ามีใครมาคอมเมนต์อะไรจิจ้ากันไหมนะครับเช็คในโทรศัพท์มือถือว่ามีข้อมูลอะไรหรือเปล่าประมาณนั้นนะครับ ทีนี้พอเราเก็บรวบรวมข้อมูลบางคนอาจจะไปจ้างนักสืบนะฮะ or maybe you may use the detective service นะฮะ to uh, collect data for you อาจจะใช้คนสะกดรอยตามโน่นนี่นั่นแอบไปที่ไหนหรือเปล่า ดูพฤติกรรมการใช้บัตรเครดิตอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็เก็บข้อมูลมานะฮะ หลังจากนั้นนะฮะ ตอนนี้คือ step ที่สามคือเป็น data collection นะฮะ หลังจากนั้นเราไปที่ data analysis ฮะ ตรงนี้ก็เป็นการวิเคราะห์ข้อมูลนะฮะ Then we move from um, data collection to data analysis. Now you have many, many data in your hand. Those kind of data might be a quantitative data, which is about numbers, and qualitative data, which is about non-numeric numbers, right? For example, quantitative data might be um, in uh, the numeric numbers in terms of the money he spent on the credit card. Maybe he spent his credit card with uh, another girlfriend somewhere else. His expense uh, from the credit card is greater than last month, last two months, for example. You suspect ข้อมูลที่เป็นตัวเลขนะครับ อาจจะเป็นค่าใช้จ่ายของเขาที่มากขึ้นนะครับบัตรเครดิตเอาไปรูดใช้ที่ไหนเพิ่มมากขึ้นหรือเปล่านะฮะอาจจะเป็นข้อมูลตัวเลขนะครับที่มาใช้ในการยืนยันนะฮะ In terms of qualitative data, for example, uh, it might be the text นะ messages from the, the, the chatting, uh, the other data which is not about numbers, right? Maybe pictures you taken from somewhere. Okay, he he is there in a restaurant with some with a lady, something like that. ข้อมูลที่ไม่ใช่ตัวเลขก็อาจจะเป็นข้อมูลจากการสนทนานะครับในในแชทใน ไลน์ ใน Facebook นะครับหรืออาจจะเป็นรูปภาพนะที่เราไปแอบถ่ายอะไรหลาย ๆ สถานที่นะข้อมูลพวกนี้ก็มาประกอบกันนะฮะแล้วยืนยันแล้วก็วิเคราะห์ว่าเฮ้ยมีกิ๊กจริงหรือเปล่านะฮะและจากนั้นนะฮะ so so you use both quantitative and qualitative data to analyze together or maybe or either one นะฮะอาจจะใช้ข้อมูลทั้งสองส่วนหรืออันใดอันหนึ่งก็ได้นะครับ แล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลนะฮะ then you move to conclusion นะฮะเราก็ไปสู่ข้อสรุปนะฮะว่าตกลงมีกิ๊กจริงไหมเนี่ยไหนดูหลักฐานประกอบซิยังไงยังไงนะพอลงข้อสรุปได้แล้วนะทีนี้เราก็ไปมัดตัวผู้ร้ายได้เลยครับว่าเธอมีกิ๊กจริงหรือไม่นะแฟนก็อาจจะบอกว่าเธอเธอมโนหรือเปล่านะเธอไม่มีหลักฐานขุดหลักฐานออกมาเลยครับว่าไม่ว่าจะเป็นอะไรครับ ข้อความที่พิมพ์คุยสนทนากับกิ๊กนะฮะคุยจี้จ้าหวานกันใน Facebook นะอาจจะมีการไปทักกันใน ไลน์ ไอ จี นะมีรูปภาพประกอบอีกนะว่าแอบไปนั่งทานข้าวกับหญิงอื่นนะ so right now you you have many evidence นะ in both quantitative and qualitative data to support together. So you come you can come to the conclusion, right? So right now you have the evidence in your hand. So at this moment you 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 can ask um, him นะฮะ whether um, whether he have a new girlfriend or not, something like that. เห็นไหมครับ แต่ถ้าผลสรุปออกมาว่ามันไม่จริงนะครับ หรือเขายังมีหลักฐานที่มันไม่แน่นเพียงพอเนี่ย ข้อสรุปก็จะกลับไปเป็นปัญหาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เราก็ยังเป็นปัญหาเดิมฮะเราก็จะคิดหาวิธีการแก้ไขปัญหาใหม่ฮะ ก็จะหาวิธีการไปเก็บข้อมูลมาใหม่ แล้ววิเคราะห์ข้อมูลแล้วมาสรุปให้ได้ แล้วก็ไปมัดตัวคนร้ายให้ได้นะครับว่าแฟนเรามีกิ๊กจริงหรือเปล่านะฮะแต่การไปเก็บข้อมูลต้องเป็นแบบอาศัยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์เห็นไหมครับว่าการที่เราจะเชื่อหรือลงความเห็นปักใจอะไรง่าย ๆ ว่ามันเป็นความจริงหรือไม่จริงเนี่ยเราอาศัยกระบวนการที่มันเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ So in order to get the fact or truth, you have to use the scientific method like this, starting from um, problem Identifications, hypothesis setting, data collections, data analysis and conclusions นะฮะ หลายคนบอกว่าไปดูแม่หมอแล้วให้แม่หมอมาเป็นข้อมูลยืนยันได้ไหมนะฮะ อันนี้อาจจะออกเป็นแนวไสยศาสตร์หน่อยก็อาจจะไม่เหมาะกับกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะครับ ฉะนั้นเนี่ยจะเห็นได้นะครับว่ากระบวนการวิจัยเนี่ยจริงๆก็อยู่ในชีวิตเราตลอดเวลานะฮะ เราก็พอเวลาทุกคนมีปัญหาทุกคนก็จะมีวิธีการตั้งสมมติฐานก่อนอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าปัญหานี้มันมันน่าจะเป็นอะไรนะฮะแล้วเราก็หาทางเก็บรวบรวมข้อมูลวิเคราะห์ข้อมูลสรุปผลเพื่อที่จะเอามาแก้ไขปัญหานั้นใช่ไหมครับ อีกหนึ่งตัวอย่างที่ง่ายๆก็อย่างเช่นเวลาที่เรามีรังแคเยอะๆนะครับนี่ก็คือปัญหานะฮะแล้วก็เราก็ตั้งสมมติฐานว่าเออบางทีเนี่ยแชมพูที่เราใช้มันอาจจะไม่ work ใช่ไหมครับเราก็อาจจะต้องลองเปลี่ยนแชมพูดูนะครับก็เราจะเริ่มเป็นสมมติฐานก็คือแชมพูที่ใช้อยู่มันไม่ work นะเราก็อาจจะเริ่มจากการไปเก็บรวบรวมข้อมูลก็เปลี่ยนแชมพูที่ใช้นะฮะเป็นการเก็บรวบรวมข้อมูลแล้วก็ลองใช้ดูสักพักนะฮะแล้วหลังจากนั้นก็ลองเปรียบเทียบก่อนและหลังตรงนี้ก็จะเข้าสู่ data collection ใช่ไหมครับ data analysis นะฮะก็คือวิเคราะห์ดูว่าก่อนและหลังเนี่ยรังแคลดลงไหมนะครับพอรังแคหายหรือลดลงเนี่ยเราก็สามารถที่จะสรุปได้เลยว่าแชมพูยี่ห้อนี้ดีใช่ไหมครับแต่ถ้าใช้แล้วยังเป็นรังแคเยอะอยู่อย่างเงี้ยนะครับก็กลับไปสู่ปัญหาเดิมนะก็จะกลับไปอยู่ stage แรกก็คือมีปัญหานะครับแล้วก็ตั้งสมมติฐานมาใหม่นะครับเก็บรวบรวมข้อมูลวิเคราะห์ข้อมูลสรุปก็เป็นอย่างนี้อยู่เรื่อยไปนะครับพอเวลาในชีวิตเราเรามีปัญหาใหม่ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะนำเราไปสู่วงกลมอันใหม่ก็จะเป็นกระบวนการแบบ scientific method แบบนี้นะครับจะสังเกตว่าทุกคนจะเห็นว่าจริงๆวิจัยเนี่ยไม่ได้อยู่ไกลตัวเราเลยนะครับอยู่ใกล้ๆตัวเรานี้เองนะฮะฉะนั้นสำหรับใครนะครับที่กำลังต้องทำงานวิจัยอยู่นะครับโดยเฉพาะคนที่เรียนในระดับปริญญาโทปริญญาเอกนะครับหรือแม้แต่นักศึกษานิสิตนักศึกษาในระดับชั้นปริญญาตรีที่ต้องทำโปรเจกต์ส่งอาจารย์ทำวิจัยส่งอาจารย์เนี่ยจริงๆอย่าคิดว่าเราฉันไม่ชอบวิจัยเลยวิจัยอยู่วิจัยอยู่ไกลตัวฉันนะครับจริงๆเนี่ยอยากจะบอกทุกคนว่ากระบวนการแสวงหาความรู้ความจริงโดยใช้กระบวนการวิทยาศาสตร์เนี่ยอยู่ในชีวิตเราตลอดเลยครับเพียงแต่ว่าเราเนี่ยไม่รู้เนื้อรู้ตัวเท่านั้นเองว่าเราก็เป็นนักวิทยาศาสตร์ตัวย่อมในทุกๆวันนะฮะเวลาเราเกิดปัญหาอะไรก็ตามเราแก้ไขปัญหานะฮะเปรียบเทียบนะครับเก็บข้อมูลวิเคราะห์ข้อมูลจนได้ข้อสรุปและปัญหานั้นเนี่ยมันก็หมดไปเนี่ยนั่นหมายถึงว่าเราก็ทำวงจรของการวิจัยเนี่ยผ่านไปแล้วหนึ่งวงกลมนะครับฉะนั้นเนี่ยเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่กำลังทำวิจัยอยู่นะครับหรือใครที่เรียนปริญญาโทปริญญาเอกอยู่หรือใครที่กำลังจะเริ่มต้นทำวิจัยหรือมีปัญหาในการทำวิจัยนะครับอันดับแรกเนี่ยต้องหาปัญหาให้ได้ก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วปัญหามันคืออะไรเราสนใจอะไรนะครับแล้วก็พยายามแสวงหา ความรู้คำตอบนะครับ The first uh, point นะฮะ when you want to start to do a research, you have to find the problems or topic to be interest of your own, right? And then just to be curious นะฮะเราต้องฝึกเป็นคนที่อยากรู้อยากเห็นนะฮะเหมือนเป็นนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเราก็ต้องอยากรู้อยากเห็นไปกับมันนะฮะว่ามันจะเป็นยังไงนะเก็บข้อมูลมันจะดีไหมมันจะได้ผลอะไรยังไงออกมานะครับ สนุกกับมันด้วยสนุกกับสิ่งที่เราทำนะครับ You must be uh, curious นะฮะ uh, willing, I mean in terms of you you try to uh, willing to to know นะ curious, try to explore new things นะ try to investigate เหมือนถ้าใครอ่านการ์ตูนโคนันอะไรเยอะๆอย่างเงี้ยก็อาจจะชอบเนาะเหมือนเป็นนักสืบนะจริงๆชีวิตเรามันมีการเก็บรวบรวมข้อมูลวิเคราะห์ข้อมูล สรุปผลตัดสินใจอะไรตลอดเวลานะฮะฉะนั้นเนี่ยเป็นกำลังใจให้นะครับว่าวิจัยอยู่ใกล้ตัววิจัยไม่ได้เป็นเรื่องยากนะครับ ทีนี้พอเราต้องมาทำในระดับปริญญาโทปริญญาเอกเนี่ยอาจารย์เขาก็จะช่วยควบคุมทำให้งานมันดีขึ้นนะฮะก็จะทำให้เราเป็นคนที่คิดอะไรที่มันมีระบบมากขึ้นนะครับ So right now we come at the end of the this episode. Uh, so uh, I would like to encourage you um, to do a research, right? So maybe you are the graduate students now to pursue your master degree or your P H D degree. Of course, you need to do or you need to conduct a research. So make it easy, make it simple, like your um, scientific method in your daily life now that we have mentioned earlier from this episode. Alright, try to make yourself um, curious, really want to know and really want to, to find or investigate or explore new things in your life. So you will be enjoy with what you are going to do because this is your topic, right? This is your problem that you really uh, want to solve it by yourself นะครับสำหรับ อี พี นี้นะฮะก็ไม่รู้ว่าเนื้อหาจะหนักไปหรือเปล่านะฮะเอาเป็นว่าก็เล็กๆน้อยๆที่เอามาแทรกคั่นกลางนะครับ หลังจากที่เราไปเที่ยวกันหลายที่นะครับ ก็จะมีหลาย ๆ เรื่องนะครับ ก็อาจจะมีทั้งที่เป็นวิจัยมานั่งคุยกันแบบสนุกๆบ้างนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นในเรื่องของภาษาอังกฤษสำหรับการบินนะฮะซึ่งยังไม่ได้ปล่อยเลยแม้แต่ อี พี เดียวนะฮะก็เดี๋ยวอดใจรออีกสักครั้งนึงนะครับครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ติดตามกันด้วยนะครับ มีหลายเรื่องหลาย ๆ อย่างที่อยากจะมาแชร์นะครับ มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยกันรวมถึงนักศึกษานะครับ หลาย ๆ กลุ่มจากหลาย ๆ มหาวิทยาลัยที่ติดตามอาจารย์อยู่นะครับ หรือเพื่อน ๆ ใครที่สนใจนะครับ เรียนภาษาอังกฤษด้วยกันผ่านการท่องเที่ยว ผ่านการวิจัยภาษาอังกฤษทางการบินอะไรต่าง ๆ นะครับ ก็มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยกันที่นี่ได้นะครับ So thanks for watching again. So uh, please uh, press like or subscribe in order to follow me and you won't miss uh, my uh, episode นะฮะ for for the next episode, right? So thank you for today. เราพบกันใน อี พี ใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ